สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมตู้ลำโพง อ่าสิบแปด นิ้วตู้ซับเบสเทอร์โบ สิบแปด นิ้วนะครับวันนี้กับราคาโปรโมชั่นพิเศษจะอยู่ที่ราคาเดิมนะครับแต่เพิ่มเติมที่คุณภาพตู้ลำโพงความเหมือนที่แตกต่างเราดูกันว่าต่างกันอย่างไรคุณภาพเหมือนเดิมเพิ่มเติมที่เนื้องานของไม้อัดนะวันนี้ ตู้ซับเบสเทอร์โบ สิบแปด นิ้วครับตัวนี้นะฮะ เป็นเทอร์โบ สิบแปด นิ้ว ไม้อัดตราภูเขานะครับเนี่ยเรามาดูตู้กันตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเอาเรามาดูครับมาดูตู้ครับมาดูตู้ก่อนอ่ะป้าตอง
ครับ
อ่ะป้าตองทักทายหน่อย
สวัสดีครับผม
อ่าป้าตองนะวันนี้
ตู้ครับตู้ครับ
วันนี้พัฒนาแล้ววันนี้
ครับผม
มีวอลแล้วใช่ไหมนี่
มีแล้วครับ
อ่ะไหนไหนโชว์วอลหน่อยโชว์หน่อยนี่ นี่พัฒนาแล้วตอนนี้ป้าตองนี่อ่าวอลหน่อย
สองซาวสองซาว
นี่สองสาวนะอ่ะมาดูตู้มาดูตู้กันดูตู้กันครับอ่ะ ก็ต้องยกโชว์ไม้ก่อน ตู้ซับเบสเทอร์โบตัวนี้นะครับนี่มาดูขนาดก่อนครับมาดูขนาดก่อนแล้วเราจะไปดูเนื้อไม้กันครับ ความกว้างครับความกว้างตัวนี้นะครับอยู่ที่หกสิบ หกสิบครึ่งรวมเหล็กครับตัวนี้หกสิบครึ่งครับ จะเป็นสูตรหกสิบนะครับ แล้วก็ความลึกครับความลึกของตู้ครับตัวนี้ เจ็ดสิบสองนะครับตัวนี้รวมเหล็กก็เจ็ดสิบสองครึ่งนะครับตัวนี้แล้วก็ความสูงก็แปดสิบครับมาตรฐาน ความสูงอยู่ที่แปดสิบครับนี่จากพื้นนะแปดสิบ นะฮะตัวนี้ เป็นสีระเบิดเท่านี้เป็นสีระเบิดงานขอบเหล็กตะแกรงฉีกครับตัวนี้ตะแกรงเหล็กครับตัวนี้ตะแกรงเหล็กไม้อัดตราภูเขาเอาเรามาดูข้างในกันครับข้างในตู้ อ่ะป๋าตองดูข้างในตู้ป๋าตอง นี่ครับไม้อัดตราภูเขาครับนี่เนื้องานที่สวยตัวนี้ครับเนื้องานเราดามไม้ตรงนี้ครับดามตรงนี้แล้วก็ดามตรงนี้ครับแล้วก็ดามตรงนี้ครับนี่ แล้วก็ดามข้างใต้อีกครับนี่ดามข้างใต้อีกครับ แล้วก็ดามตรงนี้ครับ ยังไม่พอนะป๋าตอง
ครับ
แล้วก็ดามข้างหลังอีกครับดามข้างหลังต่ออีกครับนี่ เพื่อไม่ให้ตู้มันกระเพื่อมขึ้นมาครับแล้วก็แล้วก็พิเศษตัวนี้นี่ ดามตรงนี้ครับอีกครับปลาตอง เอาไม้ดามตรงนี้อีก เพื่อไม่ให้เสียงเบียดมันกระพือขึ้นหลังตู้ครับ แล้วก็ไม่ให้เบียดออกข้างหลังครับตัวนี้ นะครับตู้ซับเบสตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทตู้เปล่านะครับโปรโมชั่นพิเศษ ราคาเดิมแต่เพิ่มเติมที่คุณภาพเนื้อไม้นะครับแต่ก่อนเป็นไม้อัด เอ เอ วันนี้เราเพิ่มเป็นไม้อัดตราภูเขาราคาเดิมเพิ่มเติมที่คุณภาพความเหมือนที่แตกต่างกับตู้ซับเบสเทอร์โบ สิบแปด นิ้วไม้อัด ยี่สิบ มิลตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก สองพันเจ็ดร้อย บาทแล้วเราจะพามาชมข้างในครับนี่เรามาชมข้างในกันครับ ถ้าลูกค้าจะเพิ่ม เป็นดอกลำโพง ไอ ดี ก็ ห้าพันสามร้อย บาทเป็นดอกลำโพงท้ำ สิบแปด นิ้วก็อยู่ที่ราคาอ่า สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับแล้วก็ดอก โอ พี โอ เอ็ม ก็ สามพันสองร้อย บาทก็หลายรุ่นหลายราคาดอก พี Audio อย่างนี้ก็เพิ่มเติมได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะป้าตอง
ครับ
เอาให้ป้าตองพาชมนะครับพาชมข้างในครับป้าตองนี่เอามาแล้วครับเอาเกี่ยวอะไรกับค้อนนี่ครับเนี่ย เอาเกี่ยวอะไรที่ซื้อมาทำไมครับเนี่ย เอาเรามาดูครับมาดูข้างในกันครับเนี่ย ทำอะไรปลาตองเนี่ยครับ
กำลังปฏิครับปฏิประกอบประกอบ
นี่กำลังประกอบครับตอนนี้ ตอนนี้เราประกอบประมาณเกือบเก้าสิบใบครับตอนนี้ เก้าสิบใบ เนี่ยประกอบตู้วันนี้วันที่เท่าไหร่ป้าตอง
สิบ สี่ครับ
สิบสี่ ตุลาคมครับวันนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประมาณ สิบนาฬิกา เสียงอาจจะดังนะครับเพราะหน้าร้านอยู่ที่โซนโซนสองก็กำลังลองชุดเครื่องเสียงสี่คูณสี่แล้วก็อ่าสองคูณสองนะครับอยู่โซนสามด้านหน้านี้ก็กำลังลองนะครับถ้ามีโอกาสเราจะพาไปชมนะครับอ่ะตอนนี้เราพาชมตู้ก่อน อ่ะป๋าสองพาเดินชมหน่อย ครับ นี่เราเอาพวกไอดีครับตัวนี้ประมาณเก้าสิบใบครับวันนี้เลขประกอบเพราะว่าขางส่งครับขางส่งหลายใบครับขางส่ง ครับ นี่เป็น ไอ ดี ไอ ดี ไว้สี่นิ้วครับตัวนี้ ลำโพงคุณภาพของตัวนี้ นี่ครับ ไว้สี่นิ้วนะครับตัวนี้แม่เหล็ก ใหญ่ครับตัวนี้แม่เหล็กสองร้อยตัวนี้แล้วก็สไปเดอร์แข็งครับตัวนี้สไปเดอร์ไว้สี่นิ้วครับเป็นคุณภาพ สำหรับงานกระเดื่องดนตรีสดครับตัวนี้ลองใช้ดูครับราคาแค่ สองพันห้าร้อย บาทครับตัวนี้ ดอกแค่ สองพันห้าร้อย บาทแต่คุณภาพเสียงนี้บอกเลยว่า ซาวกระเดื่องนี้เบสนุ่มลึกครับตัวนี้นุ่มลึกอัดแน่นๆครับตัวนี้ท่านที่ชอบแนวเสียงแต่ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทก็มาเลือกมาชมกันได้นะครับตัวนี้นี่ครับ ตู้ซับเบสเทอร์โบครับนี่หลากหลายใบที่เรากำลังประกอบตอนนี้ก็ถือว่า งานก็ถือว่าเร่งครับถือว่าเร่ง เร่งสุดๆเพราะทำโอที มาทั้งหมดเกือบ ห้าหก วันครับวันนี้โอทีตั้งแต่ต้นเดือนประมาณหก หกวันครับทำโอทีมาก็เร่งเร่งประกอบทั้งแผนกตู้แล้วก็แผนกตู้เสียงกลางเนาะอยู่ที่ร้านเราจะมีอ่าทั้งเครื่องเสียงใหม่แล้วก็เครื่องเสียงมือสองนะครับแล้วก็เป็น อ่ารถบรรทุกหกล้ออยู่ที่ร้านนะครับแล้วเครื่องปั่นไฟอุปกรณ์ต่างๆเราก็จำหน่ายให้ลูกค้าได้เลือกชมกันครับช่วงนี้ครับแล้วก็มีโซนนี้อ่ะแพนกล้องครับนี้ ตอนนี้ก็จะมีมือสองครับมีมือสองแล้วก็มี ฝั่งนู้นจะเป็นแผนกประกอบเนาะประกอบอ่าชุดเครื่องเสียง ฝั่งทางนี้ครับที่โซนอยู่ด้านหลังโกดังที่โซนสองครับ ประกอบชุดแอมชุดอุปกรณ์ต่างๆประกอบตู้เสียงกลาง แล้วก็ประกอบอยู่ที่โซนสองก็จะเป็นจำหน่ายเครื่องเสียงและผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่สินค้ามือสองครับส่วนที่โซนหนึ่งก็จะเป็นโรงงานประกอบตู้ลำโพงโรงงานทำรถแห่โรงงานประกอบอุปกรณ์ต่างๆนะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับเพจร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีป๋าตองเลยนะป๋าตอง นี่ครับป๋าตองแกไม่ธรรมดาครับป๋าตอง
กำลังทำงาน
เออป๋าตองก็เป็นป๋าชนิดหนึ่งนะครับที่หาหาดูไม่ได้ครับนี่ครับนี่ป๋าตองเป็นป๋าชนิดหนึ่งครับ เอามาดูมาดูหน่อยไม้ขนไก่ไงไม้ขนไก่เนี่ยนี่
นี่ครับไม้คนไก่
นี่ นี่ครับไม้ขนไก่โอ้โหเนี่ย ขนไก่แท้ใช่ไหมครับนี่
ขนไก่แท้ครับ
ตอนนี้ไปอยู่คณะอะไรครับนี่
คณะ คณะอิสระครับ
โอ้อิสระไม่ได้อยู่วงสีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
โอ้อยู่วงสี สีอะไรครับเนี่ย
สี สีมหาโห
สีมหาโพธิ์ ป๋าตอง
หรือว่าศรีธัญญา
ผู้นำทีมงานวงศรีนะครับวงศรี
ศรีอยุธยา
อ่าตัวนี้ครับอีกก็พอรถกันแล้วกันนะครับสำหรับตู้ซับเบสเทอร์โบ สองพันเจ็ดร้อย บาทครับเนี่ยนี่ทีมงานก็กำลังเร่งประกอบครับ มาเร่งประกอบต่างๆเร่งประกอบตู้ประกอบอุปกรณ์ต่างๆครับก็ฝากติดตามกันแล้วกันนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง กับตู้ซับเบสเทอร์โบวันนี้เราพามาชมในราคาโปรโมชั่นพิเศษ สองพันเจ็ดร้อย บาท โปรดีที่เด็ดความเหมือนที่แตกต่างเพิ่มเติมที่คุณภาพเพิ่มเติมที่อุปกรณ์เนื้อไม้นะครับจากราคาเดิมขายราคาเดิมแต่เพิ่มเติมคุณภาพเนื้อไม้ สองพันเจ็ดร้อย บาทตู้เปล่าซับเบสเทอร์โบ สิบแปด นิ้วขนาดก็ตามที่เราแจ้งไปนะครับก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีสนใจก็มาดูมาชมกันได้ครับวันนี้ก็ สิบสี่ ตุลาคมอัปเดตสินค้าทุกวันนะครับความเหมือนที่แตกต่างเร่งประกอบทุกวันให้ลูกค้าได้ส่งทันทุกท่านทุกเวลาแปดคูณแปดวันนี้ทั้งหมดหกเซตนะครับเตรียมลงไปที่พี่น้องทางภาคใต้ไล่ตั้งแต่เพชรบุรีลงไปครับเพชรบุรีชะอำแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรเราจะรวมยอดครั้งเดียวลงไปใส่รถบรรทุกลงไปครับส่งทีละหกถึงเจ็ดชุด อย่างที่เราได้อ่าส่งไปแต่เซตนี้เราส่งไปนี่เซตนี้ ชุดนี้อาจจะลงไปที่สุราษฎร์ธานีครับสุราษฎร์ธานีแต่ส่งไปให้เราจะมีสาขาทีมงานที่อยู่ที่สาขาสุราษฎร์ ส่งไปเป็นขนส่งลงไปแล้วก็ให้ทีมงานไปจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเหมือนเดิมครับแต่ว่าเป็นทีมงานอ่า ที ดี สี่ ที ดี ห้า ครับของท้องทางร้านนะครับร้านจะมี ที ดี สี่ ที ดี ห้า ที ดี หก นะครับขนส่งอุบลมิวสิคซาวด์โลจิสติกขนส่งอุบลราชธานีก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับกับชุดโปรโมชั่นพิเศษตู้ซับเบสเทอร์โบ สิบแปด นิ้วไม้อัดตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับความเหมือนที่แตกต่าง สองพันเจ็ดร้อย บาทคุณภาพเพิ่มเติมอัปเดตแต่ราคาเท่าเดิม สองพันเจ็ดร้อย บาทโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีความเหมือนที่แตกต่างขอบคุณครับสวัสดีครับ